กราบสวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาว Yulgang ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำ trick แล้วกันครับ เป็น trick ของการสมัคร ID นะครับ Yulgang นั่นเองนะครับ เราจะใช้การสมัคร Gmail เพื่อเป็น ID นะครับ ทีเนี้ย ทุกท่านจะทราบกันแล้วว่า 1 เมลเนี่ย มันสามารถที่จะสมัครได้แค่ 1 ID เกมใช่ไหมครับ ถ้าเราจะสมัคร ID ที่2เนี่ยเราก็ต้องสมัครเมลใหม่ ทีเนี้ย การสมัครเมลใหม่เนี่ยมันจะเป็นปัญหาตรงที่ว่า ถ้าสมัครซ้ำๆเนี่ยมันจะทำให้เวลาที่ ทางระบบ Gmail เนี่ยเขาถามหาเบอร์โทรศัพท์เนี่ย เราจะใส่เบอร์ได้แค่ครั้งเดียว นะครับ ก็คือมันเป็นปัญหาสำหรับคนที่ใช้เบอร์เดียวแล้วกัน นะครับ ทีเนี้ยผมจะมาบอกวิธีแนะนำแล้วกันว่า 1 เมลเนี่ยเราสามารถที่จะสมัคร ID เกม Yulgang เนี่ยได้เป็น10 ID เลยนะครับ โดยใช้เพียง 1 เมล นะครับอ่ะเราไปเริ่มกันเลยครับผมนะครับก่อนอื่นกดสร้างบัญชี นะครับ จากนั้นก็ไปที่คำว่าใช้บัญชีอื่น นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่าสร้างบัญชี แล้วก็เลือกคำว่าใช้งานส่วนตัวของฉันนะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้นามสกุลอะไรก็ได้เนาะ นาย แดง นามสกุล แดงแดงแดงอะอะไรก็ได้มั่วเลยทุกคนนะครับ ก็ พอเสร็จปั๊บก็ใส่ได้เลย แต่ถ้าเป็นข้อมูลจริงเนี่ย ถ้าคุณจะเอายึดอีเมลนี้เป็นข้อมูลจริง ไม่ควรใส่มั่วนะครับ อ่ะ1 มกราครับ แล้วก็เป็น 1990 เพศ ชายนะครับ จากนั้นเนี่ย มันจะบอกว่าเราจะใช้แบบนี้หรือว่าเราจะสร้างใหม่ test Yulgang อีนะครับ ก็ ถ้าใครที่จะสมัครเนี่ยแนะนำว่าให้เป็นตัวภาษาอังกฤษ นะครับ ไม่ต้องมีตัวเลขก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าใครจะสมัครอย่างเช่นผมจะสมัคร 8 ID ผมก็ต้องพิมพ์ให้มันเกิน8 ตัวอักษรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 ถ้าอยากใส่ 6 ก็ใส่ไปอีกนะครับ เป็น 16 ก็ได้ แต่ผมจะมา สมัครให้สัก 8 ID แล้วกันนะครับ กดถัดไปครับ ปั๊บรหัสผ่านเราก็ต้องใช้เป็นตัวเขาเรียกว่า ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาแล้วก็ตัวเลขนะครับ อีเมลสำรอง ผมไม่แน่ใจว่ามันจะต้องมีอีเมลสำรองนะครับ ไม่มีไม่ได้ อันนี้จะเป็นอีเมลผมเองนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้เป็นนายแดง นายแดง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 แล้วก็ test Yulgang อีอีนะครับ ผมจะ Copy ไว้นะครับ กดถัดไปครับ ทีเนี้ย เราก็กดยอมรับนะครับ มันจะเด้งมาหน้า Gmail ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราสักครู่นี่ครับ นี่คือการสมัครเสร็จแล้วนะครับ ทีเนี้ยเดี๋ยวเรามาที่คำว่า Yulgang แล้วก็ระบบสมาชิกนะครับ จากนั้นไปที่ ID จากนั้นก็กด Pay ID นะครับ สมัครเหมือนเดิมครับสมัครใหม่ครับ ก็ไปที่คำว่าอีเมล นะครับ จากนั้นก็เอา ID เมื่อกี้ที่เรามาเนี่ย Yulgang อีอีเนี่ยสมัครครั้งแรกนะครับ สมัครครั้งแรกเลยนะครับ 45 20ครับผมนี่ครับ จากนั้นนะครับ ระบบมันจะบอกว่าให้เราเนี่ยไปทำการยืนยันอีเมล นะครับ ทีเนี้ยอีเมลที่เราสมัครค้างไว้เมื่อกี้ นะครับ ปุ๊บมันก็จะแจ้งมาหน้านี้นะครับว่า มันส่งมาแล้วนะครับ นี่ครับส่งมาแล้วนะครับ กดยืนยันตนนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อีเมลนี้ อีเมล test Yulgang อีอีสามารถเข้าเล่นเกมได้แล้วนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะ test ให้ดู ว่าเข้าเล่นเกมได้ไหมนะครับ มาแล้วนะครับ test ว่าเข้าได้ไหมนะครับ Yulgang อิ test Yulgang อีอีนะครับ เข้าได้นะครับ เป็น ID ใหม่ นะครับผมก็ ผมจะออกหน้านี้ไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราสมัครเสร็จแล้ว เราต้องสมัครเมลใหม่นะครับ แต่วิธีการนี้ไม่ต้องครับ ให้กลับมาเหมือนเดิมครับ ให้กลับมา Pay ID เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นให้กดคำว่าสมัครใหม่ กดไปที่คำว่าเมลจากนั้นนะครับก็ให้คุณ Copy อันเดิมมาก็ได้ แล้วใส่จุด ย้ำนะครับ ใส่จุดนะครับ ใส่จุดปุ๊บนะครับ รหัสผ่านตั้งเหมือนเดิมเลยก็ได้นะครับ 59 45นะครับ ปุ๊บทีเนี้ยมันจะบอกว่า เราได้ทำการส่ง Gmail ให้คุณแล้ว กลับไปครับ แล้วทีนี้รอทีนี้ครับ รออีเมลมันมาใหม่ นี่ครับผมมาแล้วนะครับ นี่ครับ กดจุด3จุดโทษทีครับ กดจุด3จุดปุ๊บนะครับ จากนั้นกดยืนยันตน นะครับ กลับไปที่หน้าล็อกอินนะครับ ทีเนี้ย ผมจะใส่เป็นทางด้านของตัว test แล้วก็มีจุดนะครับ นะครับ เอาทำไมไม่ได้แล้ว นี่ครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ID ที่2นะครับอ่ะ3ต่อเนื่องเลยแล้วกันทุกคนไปเดี๋ยวดูไม่ทันนะครับ กดใหม่ครับ กดเสร็จปุ๊บสมัครใหม่เสร็จกดยืนยันด้วยอีเมล สมัครด้วยอีเมลครับเมื่อกี้ผมเป็น ts.1 ใช่ไหม ทีนี้เราเลื่อนจุดครับจากจุดตรงนี้เราเลื่อนมาเป็นตรงนี้เป็น te แล้วก็จุดจากนั้นก็รหัสผ่านใหม่ครับ นะครับ62 12ครับ อ่ะทีนี้มันก็จะส่งมาแล้วนะครับว่าเราเนี่ย ยืนยันอีเมลนะครับจากนั้นเราก็กดกลับครับแล้วก็มาที่ตัวนี้อีกนะครับ inbox ปุ๊บนะครับมาแล้วครับเมลที่3 ID ที่3ของเรามาแล้ว กดจุด3จุดครับกดยืนยันตน อ่ะ test ดูว่าได้หรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ Gmail นะครับนี่ครับ test ดูได้หรือเปล่า TE จุดนะครับ เป็น ID ที่3นะครับสมัครได้เรื่อยๆนะครับเพียงแค่คุณใช้ ID เดียวคุณไม่ต้องไปสมัครเขาเรียกว่าเบอร์มือถือให้มันวุ่นวาย นะครับใครที่อยากจะเปิดหลายๆจออยากจะทำตัว พวกเก็บของอย่างเงี้ยใช้เมลเดียวรันยาวๆยัน10 ID 16 ID ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวไม่เชื่อ ว่าเอ้ยตันตัดต่อแล้ว เมลเดียวมันจะสมัคร ID ได้10 ID จริงๆเหรอนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับไล่เลยนะครับ ผมจะไล่เปิดทีละ ID แล้วกันครับนะครับผมจะเปิดเมื่อกี้ผมสมัครไป3 ID ใช่ไหม เดี๋ยวผมจะไล่เปิด3หน้าต่างแล้วกัน นะครับทีเนี้ยผมจะเข้าเป็นทางด้านของตัวที่ไม่มีจุดก่อน นะครับอันนี้เป็น ID หลักนะครับ ID หลักที่ไม่มีจุดนะครับ อ่ะนี่ครับ1นะครับ อันนี้ไม่มีจุดนะครับ ต่อมาครับอันนี้จะเป็นจุด แรกก็คือจุดตัว T นะครับ ได้นะครับ อ่ะทีนี้อันที่2ครับ ID ที่3โทษทีฮะ จุดตัว E นะครับ เอามันไม่ได้หรอ พิมพ์ไว้ไปนี่ครับก็3 ID นะครับ เท่ากับว่านะครับการสมัคร เมลเนี่ยหรือเมลเนี่ยเราสมัครครั้งเดียว ส่วนถ้าเราจะมา ทำ ID ของ Pay ID เนี่ยเลื่อนจุด นะครับเพียงแค่คุณเลื่อนจุด ชีวิตก็เปลี่ยนนะครับ อ่ะนี่ครับเลื่อนจุดแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลยครับผม สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปดีๆมีสาระแบบนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์แล้วกันครับทุกคนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับกัปตัน และก็ช่อง IronHide ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ